ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รักนกเขา ที่ชอบการเลี้ยงนกเขา บ่ว่าจะเป็นสายมงคลหรือว่าสายต่อครับ ก็ขอฝากติดตามช่องน้องใหม่ครับ สิมารีวิวในการต่อนกครับมื้อนี้ จัดทีมใหญ่ครับ มื้อนี้มาทีมใหญ่ครับ ก็มีอาจารย์หลายๆ ค่ายครับ ที่มาร่วมตัวกันนะครับ มื้อนี้ ลองดูครับบาดนี้ ครับผม อันนี้เพิ่นว่าสิพามานำนกกลางครับ เซียนอีดห้วยไผ่ครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ สวัสดีครับผม อันนี้พี่เล็กครับ ช่างเล็กครับ จากเพชรฟากพ้องนะครับ
พ้องครับ
ครับผม รอติดตามผลงานเพิ่นเอาตัวที่เด็ดมาคือเก่าล่ะ
สุดหล่อ
เจ้าสุดหล่อครับ อันนี้ท่าน ผอ. ครับ จากทีมกองร้อยน้ำหวานครับ มื้อนี้เพิ่นก็เอาที่เด็ดมาคือกัน เดี๋ยวรอติดตามผลงานคือกัน อันนี้พ่อ
วัด
พ่อวัดเนาะครับ
พ่อวัด กองร้อยน้ำหวาน
กองร้อยน้ำหวานคือกัน ครับผม ครับผม อันนี้
อิทธิพลากุล ช่างเล็ก ช่างโก
ช่างโก เพชรเหล็กดัดนะครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานเพิ่น มื้อนี้เพิ่นเอาเจ้าซิโก้มาครับ เพิ่นว่าสิจัดเตรียมอยู่ว่าซั่นเด้ครับ อันนี้พ่อกองครับ ครับ สวัสดีครับ อันนี้ช่างพะเนียดงาม พะเนียดหมาน ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เอา ขออนุญาตไปใส่นกก่อนครับบาดนี้ เดี๋ยวก็รอติดตามผลงานครับ
หวัดดีทีมงานนกเขาใหญ่มิตรภาพลำน้ำพองสายจ๊วด มื้อนี้มาออกรอบวันอาทิตย์ มากินข้าว ผู้ใดมาแน่ กำลังกินข้าว เอา เพชรฟากพ้อง
ครับผม
เพชรฟากพ้องเล็ก เอา
ที่นันทนาการเครื่องครัว
เพชรเล็กดัด เพชรเล็กดัด เอา ตะวัด ตะวัด หันมาตะวัด ตะวัด เอา ตะกอง พะเนียดหมาน ผอ.เกียง ครับ ทีมงาน เพชรจำปา อ้าว
บัดดี้ บัดดี้
บัดดี้ วีระ บัดดี้เล็ก เพชรห้วยไผ่
ครับ สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังกำลังกินข้าวติ โอ้ แนวแก่มันคือโพดแท้ มื้อนี้แนวกินมีหยังแหน่มื้อนี้
ต้มไก่ครับ ต้มไก่
ต้มไก่ใส่หยังช่างเล็ก
ใส่สมุนไพร
ใส่สมุนไพร
ของแท้
ครบสูตรเลยแม่นบ่
ครบสูตรครับ
ต้มไก่บ้าน
พี่
นี่เขาว่า
จากน้องเอียดไก่
คันบางคนบ่เคยไป
ทิดอีทต้มไก่บ้าน เอา นี่ ใส่ซ่า ใส่ซ่าของแท้เลย ใส่ซ่าเสี่ยหนู
คิดฮอดท่านสารวัตรยุ่นแล้ว
เอาท่านสารวัตรมาเด้อ มา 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 สุผู้สุคนนั่นละ ทีมงานเฮา มื้อนี้ มา เอา กำลังที่เป็กกัน กำลังที่กินข้าว นกก็กำลังเข้ากันนั่นละ เข้ากัน เอา
เอา
เอา มานี่มา
ครับ
มากินข้าวกินน้ำเด้อ
กินข้าวกินน้ำเด้อ
กินข้าวกินน้ำกินน้ำ
อันนี้เพชรหินกวางครับ
เออ เพชรหินกวางก็มานะโม
ผู้
กำลังกินข้าว
ถ่ายทำวิดีโอเปลี่ยนมือให้มีรูปมี
มานี่
ข้าวจังหน่อย
เอามา กินข้าวกินน้ำ จบคลิป
ครับ หลังจากกินข้าวแล้วก็กำลังลุ้นนกครับ ช่วงนี้ อากาศก็กำลังดี สีอ่อนๆ จักหน่อยครับ แดด อากาศดีครับมื้อนี้ คิดว่าบ่น่าจะมีฝนนะครับ เดี๋ยวจังใดก็รอติดตามผลงานในช่วงค่อนแลงจักหน่อยครับ ว่าสิมีค่ายใด ที่สิเป็นผู้กำขาก่อนหมู่มื้อนี้ครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ก็ขอฝากช่องน้องใหม่ครับ มิตรภาพลำน้ำพอง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปครับ แล้วก็มีอาจารย์ท่านใดที่สิมีข้อเสนอแนะ แล้วก็แลกเปลี่ยนกันก็ยินดีครับ ก็แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ ก็มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ครับ ก็คงสิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ